สุขาดีมีความสุขนโยบายใหม่
สวัสดีค่ะ โรงเรียนบ้านป่าแซงยินดีต้อนรับ โครงการสุขาดีมีความสุข วันนี้เราจะพาไปเยี่ยมชมห้องสุขาของโรงเรียนบ้านป่าแซงค่ะ ห้องน้ำของเราแห้งสะอาด มีไฟส่องสว่าง มีพัดลมระบายอากาศค่ะ ว้าว เย็นจังเลย ห้องน้ำชาย ห้องน้ำหญิง สัญลักษณ์บอกชัดเจนครับ
ชำระก็ใหม่แข็งแรงทนทาน แล้วก็มีกระดาษชำระให้เราใช้ด้วย ห้องน้ำก็ใสสะอาดก็ใหม่ชักโครกก็ขาวสะอาด ว้าว น่าใช้มาก ในห้องน้ำมีน้ำสะอาดใช้เพียงพอ และมีป้ายประหยัดพลังงาน และมีป้ายคำแนะนำในการใช้ห้องน้ำค่ะ
ปลูกฝังเด็กๆรักษาความสะอาด สุขาภิบาลดีดีๆทุกคน สุขาดีมีความสุขทุกๆโรงเรียนสบาย
ในห้องน้ำมีที่รองรับขยะมูลฝอย อยู่ในสภาพดีและมีฝาปิดครับ
มือ ก๊อกน้ำ กระจกสะอาด ไม่มีคราบสกปรก มีสบู่ ผ้าเช็ดมือ พร้อมใช้งานค่ะ
จะแบ่งเวรรับผิดชอบทำความสะอาดห้องน้ำทุกวันครับ มานี่มานี่เดี๋ยวพาเดินไปชมอุปกรณ์ทำความสะอาดห้องน้ำและนี่คืออุปกรณ์ทำความสะอาดห้องน้ำของพวกเรานะครับ การรับฟังความคิดเห็นในการใช้บริการผ่านทางระบบอิเล็กทรอนิกส์ครับ อาสอ สะอาดสะดวกสบาย สุขลักษณะสวยงาม ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
สุขาดีมีความสุขนโยบายใหม่ไปชมห้อง